สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับที่ 9 เดือน ธันวาคมนะครับ 2565 สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับเป็นนั่งร้าน ชุดนั่งร้านนะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหานะครับหรือว่าต้องการนั่งร้านเอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้สภาพ 95% นะครับสภาพ 95% นะครับมีเข้ามาอยู่ 20 ชุดนะครับ ตอนนี้ 20 ชุดนะครับชุดละ 1,350 บาทนะครับ ชุดละ 1,350 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนั่งร้านชุดมาตรฐานนะครับตัวนี้มาตรฐานนะครับนั่งร้านไม้ เหล็ก สวยๆนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับนั่งร้านชุดมาตรฐานชุดนี้นะครับมีเข้ามาอยู่ 20 ชุดนะครับตัวนี้พร้อม มือเสือนะครับแล้วก็จะเป็นตะเกียบนะครับตัวนี้ ครบเซตนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ นั่งร้านนะครับ มาตรฐานนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิก ไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนั่งร้านชุดมาตรฐานนะครับตัวนี้สียังไม่ถลอกนะครับสวยๆนะครับชุดละ 1,350 บาทนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ นั่งร้านเอาไว้ใช้งานนะครับงานก่อสร้างงานเวทีต่างๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตัวนี้สวยงามนะครับ สนิมยังไม่เกาะนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นฐานตู้เบสนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับตัวนี้ชุดเวทีนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดแขวนนะครับตู้เสียงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เสียงกลางเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นชิปประจำวันศุกร์นะครับที่ 9 เดือนธันวาคมนะครับเป็นชุดนั่งร้านนะครับช่วงเช้าๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามได้นะครับ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ